นี่ของก่อน ไปถามไอ้ที่นั่ง
สุพรรณบุรีครับ
Maybe we can
สุพรรณบุรี
them for the
มันเป็นมันเป็นหาดทรายท้ายเขื่อน Fresh Water Dam
ฮะ
ขอบคุณครับ อุ้ยหัวใจเยอะมากเลยใครกดให้ มาพักผ่อนครับ เนี่ยพี่ก็ใส่สีขาวเดี๋ยวได้สอนว่าเสือสีขาวใส่บ้านสีนี้ป่ะ สีนี้ป่ะ สีนี้มันไม่ค่อยนี่เหรอสีขาวดีกว่า ใส่สีนี้ใส่ก่อน เดี๋ยวสักพักเล่นครับตอนนี้มันร้อนมากร้อนเวอร์ร้อนแบบ
เดี๋ยวสักพักก็จะร้อนเพราะตอนนี้ยังไม่เที่ยงดี
ครับ เรียกเขามาดูเอาสด
แม้ใจ
โอ้ใครกดให้อ่ะกดขอบคุณครับ หัวใจเยอะมาก มาเป็นแบบว่า
แม้ในใจ ก็หันมาทางนี้ดิหันมาทางนี้
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
บรรยากาศรอบ
นี่ครับ
ๆฮะ
ไปไหน
ไปก่อนได้
ไปจอนจะกลับแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า อันนี้
โป
คนฝรั่งเศสนะครับ
อันนี้คนไทย
อันนี้คนไทยเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย
แต่พูดไทยไม่ค่อยชัด
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าทะเลน้ำจืดนะครับเป็นเป็นเขื่อนแล้วก็เอามาทำเป็นนี้ สุพรรณบุรีครับ เขื่อนกระเสียวนะครับ
ฮะ Can take
นี่ครับ นี่สมาชิกนะครับ
Yeah, I will leave the towel at home.
อันนี้พี่ใหญ่นะครับ
Oh, do you want to take the towel? I
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่อ่ะเจ็ดแปดนิ้ว
นี่สาวจะกลับกันแล้วเขาจะไปกรุงเทพกัน
ไปพัทยา
อันนี้ กรุงเทพเสร็จแล้วก็ต่อด้วยพัทยานะครับ นี่เขาพักที่เกสต์เฮาส์อันนี้เจ้าของเกสต์เฮาส์นะครับคุณสมยศ อันนี้เจ้าของไร่ด้วย
ขอบคุณ
Say hello นะ
Hello
Hello
my name is ยศสมหญิง same
เอามาเอามาแนะนำดิ
อะไร
เขื่อนกระเสียวครับที่สุพรรณครับ เขาบอกว่าคล้ายกับเขื่อนสิรินธรที่อุบล อุ้ยหัวใจมารัวมากใครกดให้อ่ะทำไมมันไม่ขึ้นปกติมันจะขึ้นคน
ที่นี่อากาศดีมาก คือจะมีแสงแดด
สุพรรณบ้านผมแต่ไม่เคยมา
ภูเขาต้นไม้สีเขียวทะเลเอ
อ๋อหมายถึงเขาบ้านอยู่สุพรรณแต่ไม่เคยมาเที่ยวที่นี่
ทะเลน้ำจืด ใส แล้วก็ท้องฟ้าก็จะเป็นสีฟ้า
สวัสดีคุณกวีปัด
เพราะถ้าเป็นท้องฟ้าถ้าเป็นสีเหลืองเขาไม่เรียกว่าท้องฟ้านั่นท้องเหลือง
เอาเหรอ
ถ้าเกิดท้องถ้าเกิดเอ่ออะไรที่มันแบบดูแล้วมันไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าท้องเสีย
หมุนยันนู่นเลยนะสุดท้ายนู่นเลย